อ่าก่อนจะไปรับชมคลิปกันเซฟขออนุญาตฝากสปอนเซอร์ใจดีของทั้งสองกันก่อนเลยนะคะ ก็ของเจ้าแรกนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของ CookieLand Shop นะคะ เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop เลยค่ะ จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย ใครสนใจไปดูที่ description ได้เลยนะคะทุกคน สวัสดีค่ะทุกคน อยู่กับเซฟ 8bahtz นะคะ เดี๋ยววันนี้เซฟจะพาทุกคนไปลงกันในส่วนของ Beast Raid นะคะ ที่เป็นในธีมของทางบอส Eternal Sugar นั่นเองค่ะทุกคน บอกเลยนะคะว่ารอบนี้เนี่ยนะคะ ยากกว่ารอบไหนๆเลยทุกคนนะคะ ก็อันนี้เราจะเป็นทีมนะคะ ที่เซฟพยายามดูไกด์จากของเก่าของตัวเองด้วยเนาะแล้วก็มาดัดแปลงว่าทีมไหนหรือตัวไหนอะคะที่มันจะช่วย support เราได้มากขึ้นเนาะไหนๆเราก็มีเซลิลี่นะคะ มาช่วยแล้วเนาะเซฟก็เลยเอาเซลิลี่ค่ะ มาช่วยในครั้งนี้ด้วยนั่นเอง เอาล่ะทุกคนเดี๋ยวเรานะคะ ไปลงกันดูเนาะว่าเป็นยังไงนะคะ ตลอดคลิปที่ลงนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยเซฟจะไม่ได้พากเสียงลงมาด้วยเนาะเนื่องจากว่า ค่อนข้างที่ กัดฟันมากๆตอนลงนะคะ แล้วก็หมัดด้วย ใน phase นี้นะคะต้องบอกก่อนว่าเราจะเน้นธาตุพิษนะคะ เพื่อให้หมดหลอดบอสเนี่ยค่อนข้างไว เพราะถ้าหมดหลอดบอสไวอะค่ะ มันจะไปใน phase ถัดไปเนาะค่อนข้างไวยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นแล้วบอสในรอบแรกตรงนี้ค่ะ ก็ถือว่าสำคัญมากๆ ถ้าเราทำให้มันเต็มหลอดอย่างไวนะคะ มันก็จะช่วยเราในการลงที่ผ่านง่ายมากยิ่งขึ้นค่ะ อ่านี้เราก็จะใช้แบบอ่ะไปเรื่อยๆนะคะ เห็นไหมทุกคน เอาล่ะนะคะ แล้วก็ในส่วนของทีมที่สองนะคะ พอเราผ่านเฟสนี้ไปเรียบร้อยสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ มันก็จะมานะคะยังในส่วนของอ่ะลูปนี้เลยนะคะ ก็จะเป็นอ่ะตีบอสก่อนนะคะ ทุกคน ตีบอสตีบอสตีบอสไปนะคะพอเราตีเสร็จไปสักระยะหนึ่งตีจนแบบเลือดหมดนะคะ โอเคค่ะ ก็สวิสมาทีมสองทันทีในรอบนี้นะคะ เนื่องจากว่าเซฟทำพลังชีวิตไว้เนาะ ตัวน้องสองตัวหน้าจะยังไม่ตุยไปนะคะ จากนั้นเราก็รีบกดเลยค่ะ ไวเท่าที่ไวได้นะคะ อ่าพอเราผ่าน phase ตรงนี้ไปเรื่อยๆแล้วค่ะนะคะ ถ้าเรายิ่งเคลียร์ให้มันหมดหลอดไวเท่าไหร่เนี่ยเหมือนอันนี้จะติดติ่งเนาะ damage มันขาดนิดนึงนะ ถ้าเราเคลียร์ไวเท่าไหร่เนี่ยจะยิ่งดีมากๆเลยค่ะ โอเคค่ะทุกคนนะคะ เราก็จะมายัง phase อื่นๆนะคะ อ่า แล้วเดี๋ยวมันก็จะตัดเข้าไปนะใน phase ที่เราเอามายิงตัวของบอสตรงนี้นั่นเองค่ะ เราก็ยิงให้เสร็จนะคะ ให้เสร็จสิ้นนะทุกคน มันอาจจะยากนิดนึงนะคะ แล้วก็ลำไยด้วยเออ อันนี้นะคะก็จะเป็นเหมือนรวมพลนะคะ รวมพลก็กดทุกตัวเท่าที่จะกดได้นะคะ ตรงนี้เนาะก็เซฟจะพยายามกดป้าโฮลี่นะคะกับทุกๆตัวเนาะ แต่ว่าอาจจะมีบางตัวที่พลังชีวิตไม่ถึงค่ะ ก็จะปิว แล้วอย่าลืมกดอีม่วงๆขวาล่างด้วยนะคะ ทุกคนมันจะทำให้เราเนี่ยเห็นไหม จบได้ไวขึ้นนะคะ อันนี้คือเซฟกดแบบเร็วไปก่อนแต่ถ้าจริงๆที่กดอ่ะเซฟคิดว่าน่าจะกดตอนแบบกดปุ๊บกระสุนไปนะคะ แล้วก็ให้ตัว damage ใช้ skill พร้อมกันนะคะ น่าจะทำให้ลด phase ได้ไวมากๆ แต่ถ้าเรามีตัวของน้องพับโลวาก็จะยิ่ง damage ได้แรงขึ้นค่ะ แต่นี้พอดีน้องปิวนะคะเซฟอาจจะต้องไปเพิ่มพวกแบบลดความเสียหายหรือพลังชีวิตเพิ่มเติม นี่ค่ะทุกคน กดทุกตัวเสร็จปุ๊บนะคะ damage ตัวแล้วก็มากดตัวของอ่าหินไอ้ที่ขวาข้างล่างค่ะ มันคือกดกระสุนหรือกดดาบตรงนี้นั่นแหละเออแล้วมันก็จะทำให้เราจบไวขึ้นประมาณนี้ค่ะทุกคน อันนี้ก็คือเคลียร์จบครบเรียบร้อยค่ะ ก็เผื่ออาจจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆในการนำไปใช้กันได้เลยนะคะทุกคน บอกเลยทุกคนว่าไม่มีอะไรเหนื่อยไปมากกว่านี้แล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการลงอันไหนก็ตามนะคะ อันนี้สำหรับเซฟเซฟถือว่าเหนื่อยสุดละ เล่นจนเหลือสี่วินาทีสุดท้ายนะคะ อันนี้ก็จะเป็นทีมที่เซฟเอามาลงนะคะทุกคน ตรากตรำกันเลยทีเดียวนะคะ อ่าอันนี้ก็จะเป็นทีมปุ๊บ อ่า damage สูงสุดก็จะเป็นเอลชูก้านะคะ รองลงมาก็จะเป็นไอเนี้ยเอามาเพื่อให้หลอดพิษมันไวขึ้น damage มันก็พอมีปะปาย แล้วก็มีเซนลิลี่มาช่วย damage อีกตัวหนึ่งนะคะ อ่า อันนี้นะคะก็จะเป็นในส่วนของทีมธาตุเหล็กนะคะ เพื่อให้ damage ธาตุเหล็กมันหมดหลอดนั้นไวขึ้นนะคะ ถ้าเกิด build damage ที่แรงกว่านี้ได้ก็จะดีมากๆ ยากมาก <laughs> ไม่ใช่ยากธรรมดานะ ไม่อยากลงหลายรอบเลย อ่ะนะคะ ก็ตอนนี้คว้าไปก่อนเนาะ อันดับ top ร้อยนะคะ แต่ว่าไม่รู้จบซีจะได้อันดับที่เท่าไหร่นะคะ ถ้าสักห้าร้อยก็ยังดีอะ หรือเป็นห้าเปอร์ก็ได้อะ S บวกก็ได้เนาะ อย่างน้อยก็ได้ของมาอัปเกรดนะคะทุกคน อ่า พิชิต rank นะคะ อันนี้คือกรอบโปรไฟล์นะคะ อันดับคะแนนหลายคนจบไวก็คือเก่งมากๆนะคะ อันนี้คือจบได้ก็บุญแล้วนะคะ <laughs> ใช้คำว่าจบได้ก็บุญแล้ว เห็นไหม คนที่ได้ อ่า เห็นไหม ใกล้เคียงกันมีเต็มเลยนะคะ น่าจะแบบเหมือนลูปใกล้ๆเคียงกันเนาะนะคะ นี่ สี่สิบเก้า เท่ากันสองคนเลยนะคะ อ่าอันนี้ค่ะทุกคนก็คืออันนี้คือแบบว่าจบกันแบบวุดวิดแน่นอนนะคะ มั่นใจนะคะเห็นไหมมันก็จะข้ามเส้นตรงนี้มานิดหนึ่งนะคะทุกคน โอเคค่ะ ก็ประมาณนี้อ้อลืมพาไปดูท็อปปิ้งในบิสกิตนะคะเดี๋ยวพาไปดูท็อปปิ้งในบิสกิตกัน สำหรับทีมนี้ที่เซฟใช้นะคะ ก็จะมีในส่วนของโจมตีล้วนนะคะออฟลองก็เป็นพิษเนาะเป็นเน้น cool time กับพลังโจมตีไปนะคะ ที่จริงถ้าบิวได้มากกว่านี้ก็จะดีมากๆ อันนี้ก็จะเป็นตัวของ เออเขาเรียกไงอะ คือเล่นจนจนแบบตาลอยอะเออ Black Sapphire โอเค อันนี้ Black Sapphire นะคะ ก็จะเป็นพลังชีวิตหมดเลย เพื่อให้พลังชีวิตสูงที่สุดเท่าที่ทำได้นะคะ cool time เร็วก็จะยิ่งดีนะคะ แล้วก็เพิ่มเติมนะ ก็คือเพิ่มความเสียหายธาตุพิษนะคะ อ่ะ ต่อมานะคะ ในส่วนของเซนลิลลี่ค่ะนะคะ อันนี้ก็ที่ใช้งานนะคะสำหรับเซนลิลลี่นะคะ ก็จะเน้นความเสียหายธาตุพืชนะคะ มา cool time นะคะ แล้วก็เซฟเล่น cool time บ่อยทุกคนแต่ยังไม่ได้ลองโจมตีเนาะ ถ้าลองโจมตีแล้วแรงกว่านี้เดี๋ยวเดี๋ยวเซฟมาแนะนำอีกทีหนึ่งนะคะ อันนี้ก็จะเป็นน้องคิวสดนะคะฮิวตัวช่วยในการฮิว Black Sapphire เลยนะคะ เซฟเล่นประมาณนี้ถือว่ากำลังโอเค cool time อยู่ที่ สี่สิบเอ็ดจุดห้า นะคะ รวมบิสกิต รวมกับตัวของท็อปปิ้งใดๆแล้วนะคะ แล้วก็เป็นเน้นพลังโจมตีเลยจะได้ฮิวเต็มหลอดแบบปึ้งเต็มหลอดนะคะอ่ะต่อมาค่ะน้องบันนี่นะคะมาช่วยเพิ่มในเรื่องของ damage ด้วยเนาะนะคะ แล้วก็เพิ่มในการฮิวนะคะ อ่าสำหรับทีมนี้นะคะก็จะเป็นในส่วนของป้าโฮลี่นะคะอ่าเป็นพลังโจมตีไปเลยนะคะลดความเสียหายไม่ต้องค่ะเขายืนไหวชิลสบายๆแบบ easy สุดๆนะคะอ่าสำหรับราสเบอร์รี่นะคะก็จะเป็นความเสียหายธาตุเหล็กประมาณนี้ค่ะเน้น cool time ด้วยเนาะ อ่านะคะสำหรับตัวของลินเซอร์ค่ะลินเซอร์เซฟเน้นพลังชีวิตออฟลองของบิสกิตด้วยนะคะและเน้นความเร็วโจมตี มี cool time เข้ามาเกี่ยวข้องก็จะดีมากๆ แล้วก็ออฟลองเป็นลดความเสียหายค่ะ อ่าทุกคนประมาณนี้นะคะ ที่จะใส่เอ่อพลังชีวิตด้วยเพราะว่าน้องมีปัญหาตอนช่วง phase สุดท้ายค่ะ ทุกคนน้องปลิวไหวนะคะเซฟก็เลยอาจทำเอ่อเรื่องของพลังชีวิตไว้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวน้องบัตเตอร์ไฟนะคะ ก็ทำพลังชีวิตไว้เหมือนกันค่ะ เพราะว่าการปัญหาปลิวในช่วงท้ายเนาะ ช่วงเล่น phase ที่แบบให้เอ่อธาตุเหล็กตรงนี้มันไม่ค่อยมีปัญหาทุกคน มันมามีปัญหานะคะ ในช่วงของ phase สุดท้ายปลิวนั่นเอง เราไม่ได้ใส่ปูเพียวมาช่วยชุบเนาะ เพราะฉะนั้นแล้วก็จะใช้เป็นเซตนี้ค่ะ ให้แบบยืนด้วยลำแข้งไปก่อน อันนี้ก็จะเป็นน้องพับโลวาค่ะ ถ้าพับโลวาของใครแบบยังปลิวอยู่อีกนะ ถ้าเราไม่สน damage หรือไม่ซีเรียสเรื่อง damage อะเราใส่พลังชีวิตไปเลยทุกคน อืม นะคะ เขาจะได้ยืนไหวเนาะ จะได้ไม่ปลิวนะ พอน้องปลิวปุ๊บ buff มันก็ไม่มีแหละนะคะ ก็คือตัวน้องเนี่ยเป็นตัวหนึ่งสำคัญมากๆเลยสำหรับตัว buff นะคะ เซก็จะมีอาศัยลดความเสียหายกับ cool time มา แล้วก็เน้นพลังชีวิตตรงนี้นะคะ โอเคค่ะ ประมาณนี้สำหรับเซตนี้นะคะ เดี๋ยวถ้าเกิดมีทีมแก้เวลาที่ดีกว่านี้เดี๋ยวจะมาบอกนะคะทุกคน บอกเลยว่ารอบนี้เหนื่อยมากมาก เหนื่อยโคตร <laughs> โอเคค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย แล้วเจอกันค่ะ ฝันดีนะ บ๊ายบาย